ขอแก้มือหน่อยฮะ นะมาถึงโดนสอยเลยครับ แต่ว่าพอจะสอยคนอื่นเขาเนี่ย เวลาหมดซะก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ตอนนี้ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยหนึ่งเลยค่ะ
โอเค ร้อยห้าสิบเลย ก็ตอนนี้นะ ขึ้นวันใหม่แล้วนะครับของการมาเข้าแคมป์ใน Space Camp ของ NASA นะครับ บอกเลยว่าภารกิจในวันนี้ในฐานะพี่เลี้ยงเนี่ยตื่นเต้นแทนน้องๆนะฮะเออมีทั้งในเรื่องของการ ผลิตจรวดกันต่อนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Alpha Mission นะฮะเออซึ่งพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ารายละเอียดข้างในมันจะเป็นยังไงแค่ชื่อก็เท่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะน้องๆของเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ฐานถัดไปนะครับ
พี่เฟรนกับพี่เกรทก็ต้องแยกกันไปทำภารกิจนะครับ โดยที่พี่เฟรนเนี่ยก็จะต้องไป นะครับเขาเรียกว่าสานต่อนะครับเมกะโปรเจกต์โดยการที่จะได้ไปคุยนะครับกับ วิศวกรนะครับขององค์การ NASA นะครับที่ทำเกี่ยวกับโครงการอพอลโลในวันนี้ รวมถึงนะครับหัวหน้าฝ่าย Marketing นะครับที่ จะมีผลนะครับในการที่จะเอา สิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้เนี่ยไปต่อยอดนะครับทำให้น้องๆนะครับหรือว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการเข้าถึงโครงการนี้เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมีโครงการ Space Camp นะครับที่สามารถเนี่ยไปตั้งนะครับอยู่ในประเทศไทยได้ ซึ่งวันนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรานะครับจะต้องช่วยกันในการที่จะผลักดันนะครับทำให้ฝันเนี่ยมันใกล้เรามากขึ้นนะครับ ซึ่งผลของการประชุมนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้พี่เฟรนจะมาอัปเดตกันต่อนะครับ
<laughs> นะครับตอนนี้ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไงครับ
เป็นที่น่าพอใจ
โอเค
จะไม่ใช้แก้วไม่ใช้ cup ค่ะ แต่ว่าเราจะใช้เป็น tube ตัวเล็กไซส์ไซส์ไซส์เล็กลงแทน แล้วก็จะยัดไข่เข้าไปข้างในโดยที่จะมี top ด้วยตัวฟองน้ำแล้วก็ข้างล่างแล้วก็ด้านข้าง เพราะว่ามั่นใจเลยว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันจะไม่แตก
อืม รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ย้ำนะฮะ ขึ้นไปได้ด้วยความสูงนะครับ อ่า มากที่สุดเท่าที่จะได้นะครับ แล้วก็จะต้องทำให้ไข่ที่ร่วงลงมาเนี่ยนะฮะ ตกถึงพื้นแล้วไม่แตกนะครับ ตอนนี้ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ ไม่ไม่มีความมั่นใจเลย
<laughs> ความมัน
ถ้ามันพังก็พัง เพราะว่าอีกทีมอื่นอ่ะเขาเน้น safe ปลอดภัยแต่ว่าเราเสี่ยงตาย
อ่า เพราะว่าเราเป็นทีมที่อะไรฮะ
แหวกแนว
อ่า ทีมเกรด เออ เราจะต้องไม่ทำให้พี่เลี้ยงคนนี้ผิดหวังนะฮะ ตอนนี้ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยหนึ่งเลยค่ะ
โอเค ร้อยห้าสิบเลย ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังประกอบขีปนาวุธให้รัสเซียครับผม
อะไรนะ
ถ้าเราติดเบี้ยวทุกอย่างก็เบี้ยวครับผมก็เหมือนชีวิตเราครับ ถ้าเราทำอะไรเบี้ยวทุกอย่างก็เบี้ยวตามครับผม
จรวดรุ่นอะไรฮะ รุ่นอะไรฮะ
เกรดหนึ่ง เกรดหกสิบเก้า
เออ lucky number
และเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เกรดหกสิบเก้าด้วยนะครับ
เอาละครับ
ใช่ครับ สามารถเช็คได้นะครับใน
ไหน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 
ตัวเครื่อง
ต้องมีสายตาที่มองทะลุได้
ต้องมีสายตาที่มอง คือเขียนไว้ข้างในเหรอ
ใช่
ไหนวะ น้องบอกว่าเขียนชื่อรุ่นจรวดเกรดหกสิบเก้าเอาไว้ข้างในนะฮะ เกรดหกสิบเก้านะ ไม่เจอนะครับ เขียนไว้ไหนเนี่ย เออ เอาเป็นว่าน้องตั้งชื่อเป็นเขียนได้กับผมครับ เย่
There's a fundamental flaw in the way we're teaching people coming out of college today when they think about, man, once I've written this software and I've got this code and it does this, and man, I run it and it's right, so that's it. I don't have to think about it again. Well, that's not right.
เมื่อกี้นะครับจากที่ได้พูดคุยกับลุคทอรี่นะครับพี่เฟนก็มีสองเรื่องนะครับที่ <laughs> นะครับอยากจะมาเล่าให้น้องฟังก่อนเรื่องแรกเลยก็คือว่าสมัยก่อนนะครับเขาเนี่ยเวลาเขาจะส่งจรวดขึ้นไปเนี่ยเขาต้องใช้นักคณิตกรนะครับในการคำนวณ แต่ว่าพอมาถึงสมัยหนึ่งนะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่มันสูงขึ้น เราก็เลยจะใช้สิ่งที่เราเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แน่นอนครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าใหญ่มากๆนะครับ ประมาณไหนแหละครับ แน่นอนว่าถ้าเรามองไปที่ตู้เย็นนะครับ ก็คงจะนึกถึงตู้เย็นสักประมาณ สี่ถึงห้า เครื่องเนี่ยเรียงต่อกันนะครับ คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในสมัยนั้น โดยที่ให้บริษัท ไอ พี เอ็ม นะครับเขาผลิต แล้วก็เมื่อเขาผลิตเสร็จปุ๊บเขาก็ยกมาที่ NASA ปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาในห้องได้ เพราะประตูมันเล็กกว่าเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สิ่งที่ NASA แก้ไขปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือการทุบประตูทิ้งครับน้อง <laughs> เขาเนี่ยเล่ากันมาเป็นโจ๊กนะครับว่าเฮ้ยระดับองค์กรระดับโลกแบบนี้ระดับเขาเรียกว่าระดับจักรวาลแบบนี้เนี่ยก็ทำเรื่องแบบนี้แหละ <laughs> นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่เฟรนเนี่ยแอบเซอร์ไพรส์มากๆนะครับก็คือว่าเขาบอกว่ามีมนุษย์อวกาศนะครับที่ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปทำงานนะครับอยู่บนอวกาศอยู่ใน space เนี่ยเมื่อกลับมาเนี่ยเขาก็จะมีการ follow นะครับการ follow ก็คือจะต้องมีการเช็คทั้งส่วนที่เป็นพันธุกรรม ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็พฤติกรรมต่างๆ ผลปรากฏว่ามีการพบพบว่ามันมีการเปลี่ยนของ ดี เอ็น เอ นะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ change เนี่ยแบบ significant นะครับก็คือมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่ง ก็มีการพูดไปถึงว่า ถ้าเมื่อเวลาผ่านไปมากกว่านี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดที่ว่าก็พูดแซวกันในห้องนะครับว่า เฮ้ย หรือว่าเขาจะเป็น เอเลี่ยน
These circuits would have anywhere from two to eight transistors in it. All right? That's the transistor, the two little, the little shiny square up there.
นะน้องๆกำลังลองชุดที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไรครับ
Flight suit
Flight suit นะฮะเออ flight ก็คือบินใช่ไหม suit นะฮะก็คือชุดสำหรับนักบินอวกาศนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้องๆมีแล้ว Teacher Grade จะไม่มีก็ไม่ได้นะครับตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวพี่จะได้วัดตัวด้วยนะครับว่าพี่จะได้ใส่ไซส์อะไรแล้วก็มีการปักชื่อด้วยเออนะ Yeah. Cool. น่าจะเป็นแบบห้อง ห้องปลูกผักนะครับ <laughs> น่าจะมีการแบบว่า ผลิตสูตรอาหารสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศและการวิจัยต่างๆนะครับอืม ตอนนี้นะครับน้องๆได้ไปฝึกภารกิจ Mission Alpha มานะฮะโตโต้เป็นไงครับ
สนุกครับ
ครับเราตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งไอ ไอ เอส เอส อะ
ไอ เอส เอส นะครับโจอี้ครับได้ข่าวว่าเราอยู่กับโตโต้ น้องมันซ่าไหม
น้องทำได้ดีมากจริง
จริงว่า
เราน้องทำได้ดีมากๆตอนแบบแก้ปัญหา
เขารู้สึก
โอ้เขาเอวยังพลาดเลย
ผมอยู่กับมิ้นนะครับ
โอ้ จริงๆแก้ปัญหาได้ดีมาก
นี่นะครับก็มาเจอนะครับ ชุดนักบินอวกาศนะครับนี่ แต่ไม่แน่ใจว่าขึ้นมาได้หรือเปล่า <laughs> Can take a photo นะครับ โอเค Hi yeah ครับ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะครับไม่มีคนถ่าย ตอนนี้พี่เฟรนอยู่บนดาวอังคารนะครับ <laughs> กำลัง control นะครับน่าจะเป็นยาน Curiosity นะครับ เดินหน้าไปนะครับ
กำลังจะไปไหนคะ
ตอนนี้กำลังไปสำรวจนะครับว่ามีน้ำบนดาวอังคารหรือเปล่านะครับ
ตายแล้วนะคะ
เรียบร้อยนะครับภารกิจเฟล มาถึงนะครับส่วน เขาเรียกว่าเป็นก้นนะครับของจรวดนั่นเองนะครับส่วนที่จะมีเชื้อเพลิงนะครับมหาศาลเนี่ยพุ่งออกมานะครับ นี่นะครับก็จะสร้างแรงดันนะครับของ แก๊สนะครับที่จะผลัก ลงสู่พื้นด้านล่างนะครับแล้วก็จะสร้างแรง reaction force นะครับในการผลักดันจรวดเนี่ยให้ทำความเร็วนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการหลุดพ้นนะครับแรงดึงดูดของโลกนะฮะ อันนี้ที่เรียกว่าระยะประชิดมากๆเลยนะครับของจรวด โอเคซึ่งพระเอกของเราแน่นอนครับเจ้านั่นเลยครับ Saturn ไฟว์ เราก็กำลังเดินไปนะครับที่ จรวด Saturn ไฟว์ นะครับในโครงการอพอลโลนั่นเอง บอกได้เลยว่าชอบมากเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือประโยคแรกนะครับที่นีล อาร์มสตรองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์ครับและวันนั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับอยู่ที่บริเวณเท้าของพี่เฟรนนะครับนีล อาร์มสตรองก็ได้พูดประโยคหนึ่งนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้และมวลมนุษยชาติครับนั่นก็คือว่า one small step for man one giant leap for mankind
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
ก้าวเล็กๆของผู้ชายคนหนึ่งนะครับแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาตินะครับประโยคนี้บอกได้เลยว่ามัน impact ต่อใจหลายๆคนรวมถึงตัวของพี่เฟรนด้วยนะครับว่านี่คือประโยคเริ่มต้น ที่ทำให้พี่เฟรนเนี่ยรู้สึกว่า ดาราศาสตร์เป็นสิ่งที่น่าค้นหาและดาราศาสตร์เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ควรให้ความสำคัญนะครับและนี่ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ที่พี่เฟรนเนี่ย เอามาฝากน้องมันอยู่ข้างหลังของพี่เฟรนแล้วครับ
Hi, I'm Great. Like G R E A T, Great. It's my nickname.
That's cool. <laughs> I like that.
<laughs> From Bangkok, Thailand. And if I were to have a superpower, that would be I would like to see like the the coronavirus in the large scale whenever that is, so that I can avoid them.
You just dodge like, oh, excuse me.
Yeah. So like if there were, oh no no no.
Just walk around like there it is on the
<laughs> ฝึก skill teamwork นะครับ ใน Area ห้าสิบเอ็ดอืมซึ่งเป็น Area ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงนะครับอ่าว่าเฮ้ย แท้จริงแล้วเนี่ย มนุษย์เราเคยเจอกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกมาแล้วหรือเปล่านะครับ ตัวต่อนะครับ โอ้โห ตัวต่อตัวเบ้อเร่อเลยครับ ไปจอยแบบมึนๆครับเออแต่เนื่องจากว่า schedule มันค่อนข้าง tight นะครับ เราก็เลยต้องเล่นแบบเวอร์ชันย่อนะสองรอบ อะไรคือสองรอบครับ ไม่บอก
ไม่ครับ ไม่บอกความลับทีม
ความลับทีม ทีมของเรากำลังจะไปทำสิ่งที่เรียกว่า Aviation Challenge นะครับอ่าการไปฝึกบินนะฮะ
There are the gear and flap switches for landing, uh, the landing gear and the flap.
และตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้าสู่ห้องที่เรียกว่าอะไรฮะ ห้องที่เรียกว่าอะไรครับมอสครับ ห้องนี้เรียกว่าอะไรห้องอะไรครับ
Simulator Room ครับ
Simulator Room เออก็คือเราจะกลายมาเป็นนักบินกันหมดเลยนะครับ พร้อมไหมครับโตโต้ฮะ
ไม่ครับ
ไม่พร้อมเลยฮะ บังคับมือเดียวฮะ บังคับมือเดียวอยู่ครับ ตรงตรงนี้ตรง throttle นี่ยังไม่ได้เล่นเลยฮะ ตรง throttle ตรงนี้ค้างไว้อยู่ที่ค่าเดิมครับ อ่ะก็นั่นแหละสนุกดีครับนะสนุกดีนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้น้องๆรุ่นถัดมาได้ลองมาเล่น simulator ตัวนี้กันดูนะอ่าซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่าน้องก็ต้องสมัครเข้าโครงการนะครับ แล้วก็สอบเข้ามาให้ผ่านนะฮะ แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นขออนุญาตพี่กลับไปบังคับเครื่องก่อนแล้วจะตกแล้วเว้ย ขอแก้มือหน่อยฮะ โอ้เอ้ย ยังไม่ทันเลย ยังไม่ทัน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยิงแล้ว นะ มาถึงโดนสอยเลยครับ แต่ว่าพอจะสอยคนอื่นเขาเนี่ย เวลาหมดซะก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ไม่รอด
ครับน้องๆนะครับพี่เฟรนก็มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนหลายคนที่อาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเวลาเราอยู่ในอวกาศหรือว่าอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยพี่เขาฉี่กันยังไงนะครับ <laughs> วันนี้พี่เฟรนก็เลยมาเจอนะครับ นี่คือ Toilet in Space นะครับน้องอ่าเริ่มต้นนะครับ มารู้จักชิ้นส่วนนี้กันก่อนนะครับ นี่มันคืออะไรพี่ อันนี้มันคือที่ที่เราจะฉี่เข้าไปข้างในนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องเปิดอันนี้เห็นไหมฮะ เรา open มันก่อนนะครับ แล้วก็ปลายตรงเนี้ยตรงนี้เราก็เปิดออกมานะครับ แล้วเราก็ฉี่เข้าไปตรงนี้ครับ อ่า พอเราฉี่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะดูดฉี่ของเราเข้าไปนะครับ เข้าเจ้าเครื่องนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่มันจะดูดฉี่ของเราเข้าไปฟรึบ แล้วภายใต้ของเครื่องนี้นะครับ มันก็จะทำการรีไซเคิล นะครับ แล้วก็ทำการเอาฉี่ที่เราฉี่เข้าไปนั้นเนี่ยกลับมาเป็น น้ำดื่มนะครับ ให้เราเนี่ยได้ดื่มกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่บน space นะก็ บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เพราะเราสามารถที่จะดำรงชีวิตนะครับ ให้ใกล้เคียงกับการอยู่บนโลกได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเขาเนี่ยอยากจะอุจจาระล่ะ หรือขี้อะครับน้องเขาจะทำยังไง ก็นี่ฮะ เราก็จะ open ส่วนนี้ขึ้นมาฟรึบ ถูกป่ะ แล้วน้องสามารถที่จะขึ้นไปนั่งตรงนี้ครับ แล้วน้องก็สามารถที่จะถ่ายได้เลย แต่ว่าเพื่อความสะอาดนะครับ เขาจะมีการสวมถุง พลาสติกเข้าไปในนี้ก่อน แล้วพอเราถ่ายปุ๊บ เราก็เอาถุงออกมาแล้วก็มัดปากถุงเอาไว้ แล้วก็ทิ้งไปเป็นขยะอวกาศครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็น Toilet in Space นะครับ กำแพงนะครับของใน Space Camp เนี่ยน้องจะเห็นนะครับว่ามันเหมือนแผนที่ แต่มันไม่ใช่แผนที่โลกนะครับ มันคือแผนที่ส่วนหนึ่งของดาวอังคารนะครับ นี่
So this right here uh, is going to simulate what it feels like to be in a tumble spin. But the way it is set up is it keeps your center of gravity in the same place, so you will not get sick while you're riding it. That is the cool thing about it.
Let's see.
And you are first in line. All right.
First time ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
All right, you ready? Ready.
สุดยอดเลยครับ นิวนิว
นิวอาร์มสตรอง
ตอนนี้นะครับก็ <laughs> เดินเป๋ โอ้ยนะครับสุดยอดมากๆนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่บอกเลยว่าการที่เราจะไปอยู่ในอวกาศนะครับ เหตุการณ์แบบเนี้ยน้องจะต้องเจออย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบจำลองที่สร้างขึ้นมา แล้วรู้สึกว่า อยากจะอ้วกมากนะ <laughs> อันนี้พี่ต้องขอพักแป๊บหนึ่งนะครับน้อง
พี่ก็พาน้องๆเข้าสู่บริเวณนี้เลยอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ International Space Station นะครับ หรือสถานีอวกาศนานาชาตินั่นเองนะ อย่างอันแรกข้างหลังพี่ตรงนี้ นี่นะอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะฮะปึ๊บ อ่า ก็คือจะเป็นอาหารนะครับนะอาหารที่ผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับ ว่าสามารถเก็บได้นานและที่สำคัญมีรสชาติที่อร่อยถูกปากนักบินอวกาศนะครับ อย่างอันนี้โอ้เห็นก็ชัดเลยนะฮะตรงนี้ ตัวอักษรมันเขียนว่าสปาเกตตี้นะ with meat sauce นะครับ น่าจะเป็นของชาติอิตาลีนะฮะ เพราะว่า display ตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามาจากหลายองค์กรอวกาศนะครับ ทั้งของ NASA เอง ของรัสเซียของยุโรป แล้วก็มีของญี่ปุ่นด้วยนะฮะ การจะรวมของชาติต่างๆ มาอยู่ในตู้เดียวกันได้นี้เนี่ยนะฮะเขาบอกนี่เป็นหนึ่งไม่กี่ที่ในโลกใบนี้ที่สามารถจะหาดูได้นะครับหลังที่โอ้เป็นระบบที่เรียกได้ว่าไม่มีเนี่ยนะนักบินอวกาศไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติได้นะครับ เพราะว่าระบบนี้หน้าที่อยู่ข้างหลังพี่ตรงนี้นะครับ มันคืออะไรฮะ มันคือนี่เลย ฟืบ อ่า water recovery นะ system นะฮะ ซึ่งก็คือเป็นระบบที่ใช้ในการผลิตน้ำบริสุทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะมาจากของเหลวต่างๆ อย่างฉี่อย่างอึเนี่ยนะ เออ สามารถจะสกัดน้ำที่เขาบอกเลยนะครับว่าบริสุทธิ์กว่าน้ำประปาบนโลกใบนี้อีกนะครับ คือเป็น pure water เลยนะ เป็นน้ำบริสุทธิ์แบบคือ เอช ทู โอ แบบ เอช ทู โอ เลยนะฮะ บนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส เนี่ยนะ ความจริงแล้วค่า G ของมันเนี่ย ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับน้อง มันยังเหลืออยู่เยอะมากๆนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ สถานีอวกาศนานาชาติที่โคจรรอบโลกอยู่นะครับน้องฮะ ค่า G บริเวณนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ผิวโลกเลย เออ อย่างเลขกลมๆ ถ้าเกิดที่ผิวโลกเนี่ยนะฮะ มันคือ สิบ เมตรต่อวิกำลังสองเลขกลมๆ ใช่ไหมเป๊ะหน่อยก็ เก้าจุดแปด นะฮะ พอไปอยู่ที่ ไอ เอส เอส นะฮะ International Space Station เนี่ย จริงๆ แล้วนะครับน้องๆ ค่า G เนี่ยยัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยก็คือ แปด กับ แปด กว่าๆ เก้า อะไรอย่างเงี้ย เมตรต่อวิกำลังสองนะฮะ อ้าว แต่คำถามคือ แล้วทำไมนักบินอวกาศตอนที่ไปอยู่ใน International Space Station ถึงแบบลอยเคว้งคว้างหายไปกับเสียงเพลงนะ ก็เฉลยเลยนะครับ น้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่สถานีอวกาศนานาชาตินะครับ ยังมีความโน้มถ่วงอยู่ เพียงแต่ว่าการที่เรารู้สึกว่ามันไร้น้ำหนักที่บนนั้นนะครับ เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าแรงโน้มถ่วงนะฮะที่กระทำเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นการเคลื่อนที่วงกลมรอบโลกใช่ไหม เออ น้องเรียนมาแล้วนะคะ ว่ามันจะต้องอะไร ว่ามันจะต้องมีแรงในธรรมชาติที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ และแรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเอง นะครับ ดังนั้นมันมีแค่แรงโน้มถ่วงเนี่ยนะก็เรียกได้ว่ากลมๆนะก็คือเพียงพอในการทำให้ตัวเราเนี่ยนะนักบินอวกาศโคจรรอบโลกได้แล้วนะครับ ดังนั้นมันเลยไม่มีแรงที่เรียกว่าอย่างเช่นแรงอะไรฮะ แรง N ใช่ไหมอย่างตอนที่เราอยู่บนพื้นโลกเนี่ยที่เรารู้สึกถึงน้ำหนักได้นะฮะสาเหตุหนึ่งก็คือการที่พื้นมันดันเท้าเราขึ้นนะครับแล้วก็ส่งต่อมายังส่วนต่างๆของร่างกายเราเลยรู้สึกว่าเรามีน้ำหนักนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ไปอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยมันไม่ได้มีแรง N เออมันอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดน้องอยู่บนลิฟต์แล้วลิฟต์สลิงขาดแล้วน้องร่วงลงมานะฮะลอยอยู่ในลิฟต์เนี่ยอันนั้นน่ะจริงๆแล้วก็คือภาวะไร้น้ำหนัก โอเคป่ะแม้จะมีแรงน้ำหนักแต่รู้สึกเหมือนไร้น้ำหนักนะฮะเออนั่นคือเหตุผลนะครับดังนั้นถ้าเกิดอยู่ในภาวะไร้น้ำหนักแบบนี้นะถ้าเกิดน้องขี้ออกมา ขี้อยู่ในภาวะเป็นไงฮะไร้น้ำหนัก <laughs> นะมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ลอยเคว้งคว้าง <laughs> โอ้โหน้องคงไม่อยากให้ขี้ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศนะแล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังพี่ตรงนี้นะครับโอ้มองออกหรือเปล่าคืออะไรนะฮะสิ่งที่น้องเห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับมันคือลู่วิ่งอวกาศนักบินอวกาศเนี่ยนะจำเป็นจะต้องออกกำลังกายอย่างหนักนะครับน้องนะทุกวันวันละเนี่ย สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ทำไมต้องทำเช่นนั้นคำตอบก็คืออะไรครับน้องครับการที่น้องไปอยู่ในที่ที่มีสภาวะไร้น้ำหนักเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีการขยับร่างกายด้วยการเดินอะไรเหมือนที่เราอยู่บนโลกเนี่ย มันจะทำให้อะไรครับมวลกล้ามเนื้อของนักบินอวกาศมันมีการสูญเสียไปตามกาลเวลาได้เออในเมืองไทยน่าจะหาดูไม่ได้นะฮะนี่มาต้องมาที่อเมริกาถึงจะได้ดูนะครับถามว่าทำไมมนุษย์เราถึงต้องดันทุรังไปทำการทดลองบนสถานีอวกาศอย่างนั้นนะฮะคำตอบก็คือว่าน้องครับการทดลองบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นต้องทำในบริเวณที่เรียกได้ว่าเป็นไร้น้ำหนักนะฮะเออไม่ได้ไร้ความโน้มถ่วงนะความโน้มถ่วงยังมีอยู่แต่เอาแบบไร้น้ำหนักที่มันลอยเคว้งคว้างได้อะเออเราต้องการไปทำการทดลองในบริเวณแบบนั้นซึ่งบนโลกมันหาได้ยากหรือหาไม่ได้นะฮะเออดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักบินอวกาศนะครับขึ้นไปทำการอย่างหนึ่งก็คือการทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับและนี่นะอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับน้องของสิ่งที่เรียกว่าอะไรฮะสิ่งที่เรียกว่ากล่องถุงมือเออกล่องถุงมือนะฮะก็คือจะเป็นกล่องใสนะครับแล้วก็มีบริเวณให้สอดมือเข้าไปแบบนี้ การที่เราทำการทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดมันมีสารเคมีที่อันตรายเราก็คงไม่อยากให้สารเคมีนั้นถ้ามันหกอะไรอย่างเงี้ยมันจะลอยเคว้งคว้างไป อืมไปทำทุกอย่างที่อยู่ในนั้นพังนะมันคงไม่ได้สมมติเป็นกรดอย่างเงี้ยไปกัดก่อนโดนโลหะนู่นนี่อะไรเดี๋ยวพังกันหมดนะฮะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีกล่องที่ควบคุมตรงนี้เอาไว้ถ้ามันจะแบบว่ามีการกระชอกอะไรนะฮะมันจะได้อยู่แค่ในนี้ไม่ออกไปข้างนอกถามว่าพี่รู้ไหมว่าไอ้ตัวนี้มันทำอะไร เออนะมีใครรู้คำตอบหรือเปล่านะฮะพี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะมันคือสิ่งที่เรียกว่านี่เลยฮะ Robonaut สองนะฮะ Robonaut สองนะครับก็คือจะเป็นหุ่นยนต์นะเป็นหุ่นยนต์นะครับน้องที่อะไรฮะ ที่มีการทำหน้าที่ อยู่บนยานอวกาศของพวกเรานะครับอ่าใครเป็นสาวก Star Wars ครับอันนี้ มีอยู่จริงแล้วนะฮะ
คือ pilot checklist
อ่าซึ่ง
คือตอนที่เราขึ้นไปข้างบนเขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไร แบบแล้วก็ต้องดูว่าเนี่ยมันจะชื่อว่าเราต้องทำอะไร แล้วเสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าไปก็แบบมันก็จะเป็นปุ่มให้กดนู่นนี่นั่น
อืม
มีชื่อปุ่มแล้วกดเป็นอะไร
Success หรือ Fail ครับ
Success ครับทุกอย่าง
อ๋อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
Success
เกือบหารู้ตัวอีกทีอยู่บนฟ้าแบบว่าความสูง ประมาณแบบ
<laughs>
ไม่ถึงประมาณสี่หมื่นอะแต่ระยะห่างจากสนามบินประมาณแบบนิดเดียวอะ
อ่า
น่าจะ land ไม่ทัน ซัด speed brake เต็มที่เลยแล้วก็ land
สนุกครับ ก็แบบเสียบสายแล้วก็ซ่อมจานดาวเทียมตามคำสั่ง
อืม
แล้วก็ ใช่ครับทุกอย่างเป็นไปได้เรียบร้อยดี สนุกมากครับ
อ่า Have a good night.
Thank you, man.
Yeah. ข้อคิดของวันนี้นะฮะก็คือว่าเอ่อเราเราต้อง พักผ่อนคืนนี้ให้เพียงพอ <laughs> เพราะว่าภารกิจในวันพรุ่งนี้นะครับบอกเลยว่ามีพีคๆรออยู่ทั้งนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับว่าคืนนี้น้องดู vlog ของพี่กับพี่เฟรนด์เสร็จแล้วนะฮะ น้องก็ต้องไม่ลืมที่จะอะไรฮะ
กดไลค์
แปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับเออกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้ไกลๆนะครับนะจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปอีกนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย มือไม่ว่างในการที่จะเอาไปปิดหน้าจอนะฮะเอาหัวแล้วกันฮะสวัสดีครับ <laughs> พี่เฟรนด์ครับ เป็นไงบ้างฮะคิดถึงไหมครับคิดถึงผมไหมครับ
เมื่อกี้ คิดถึงมากเลยครับ รู้สึกว่าภารกิจที่เราต้องแยกกันเนี่ย มันทำให้โอ้โห
โอ
ความสนุก้เนี่ยมันอาจจะลดลงแต่ว่าแต่ว่าสาระรับรองว่าไม่ลดลงแน่นอนนะครับ
โอเอโอเอ โอเอ แน่นอน